รายการต่อไปนี้เราจะนำพามิตรรักแฟนเพลงครับ มาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่งรูปแบบการแสดง ณเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับ เส้นทางแห่งความรัก ปั้นนักตามฝัน ความฝันไม่มีจุดเริ่มต้น ความล้มเหลวไม่มีจุดจบ ในละครเวทีเรื่อง เวทีชีวิต เดอะมิวสิคัล ได้ณบัดนี้ เชิญครับ
จากลูกชาวนานาเหล่ เหล่คบลูกแค่ปอสี หัวใจมักนอดนตรีมักเสียงลำนอโอลอง ตอนยังหน่อยหอดใหญ่มา เอื้อยอายเขา เป็นครูจับปากกาสอนหน้าฉัน ราชการเสีย วีระพงษ์จับหางไทย เปลี่ยนมาจับตะไก่เลื่อนตัดผมได้ เธอละสาว ฟ้าเข้าใจ เปิดทางไง แฟนเห็นใจ ได้อยู่สูง จากบักลำสร้างตัดผม เป็นวีระพงษ์มาโอรองอยู่ถึงหาน เมียนโอกลอน สอนคนนาเมืองโอ้ยโอ้ยโน เอ้ยโอ้โอ้ โอ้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 ย ลานาลานา จากดอกยาง เกิดอยู่เจขันนา มาเป็นดอกยาง ปักแจกันใจแฟน จากแสง หอย ลอยลิบหลี่ยามราตรีอ่อนแรง เปล่งเป็นดาวพราวแสง ประกายในหัวใจแฟน จากความฝัน ที่ไกลเกินเอื้อมเหลือแสน ย้อนน้ำใจแฟนหักแพงอย่างถึงฝั่งฝัน ขันแฟนบ่อยู่ ซอยสู่ชาตินี้คงสิ้นหวัง จะเดินตามให้ฝัน หัวใจได้ดังวันนี้ จากบักลำสร้างตัดผมคนไทยแต่หน้าโน้ตกุดพอนแก่นได้มาแอนโอรองไฟส่องหน้าวากลอนย้อนพี่น้องรุ่นส่งวีระพงษ์ตะสันคงตัดผม คนแก่หน้าเหงือบุญเหลือหลุดกุศลเข้าปางก่อนดลใจให้พี่น้องบ่เหมือนหน้านายสัง กลับงามๆจากใจวีระพงษ์ผมขอขอบคุณเด้อครับ จากสิเอาอีหยังทดแทนน้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงหลับ กับสิบนิ้ววีระพงษ์เท่านั้นกราบขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจให้ มา จากดอกหญ้าเอกนาหน้าตำมายืนลำอยู่ห่างเกือฟันไว้แต่เยา ปลื้มหัวใจจากแม่นผมสีเบากับเป็นว่าแนวใดมันตื้นตันหัวใจเกินสิบรรยายนั้น มีวันนี้ได้เป็นวีระพงษ์คนหูทุกทีก็ย้อนมีพี่น้องพออยู่ซอยเชียร์ความเอื้อเฟื้อแฟนมีต่อวีระพงษ์ขอบพระคุณไหลลา จากหัวใจ ชายคนนี้ เข้าไปก่อนแดนเซอร์ ให้หมอลำออกมา
ป๊าดพ่อคือมามวนแถนอครับ
ออกมาลูกออกมา
ซุ่มหมูผมจอบฟังพ่อร้องเพลงอยู่ทั้งข้างเวทีแม่พ่อเพลงนี่คือถ่ายทอดความเป็นชีวิตเจ้าได้ดีแท้พ่อ
นี่ละศิลปินเฮาทุกคนฟังเอาไว้ กว่าสิมีซื้อมีเสียงกว่าสิโด่งดังขึ้นมาได้นี่มันยากลำบากหลายเด้
แม่นอีหลีนั่นล่ะไอ้หลอดคอยก็คิดคือกันกับเจ้านั่นล่ะอ้ายจ้างเด็กน้อยในวงเฮานี่ เข้ามาแล้วก็คิดว่าเจ้าของสิดังเลยเด้ แต่บ่ฮู้ว่าที่จริงแล้วน่ะมันยากอีหลีทั่วสิดังได้
นี่ละลูกเอ้ย นี่ละมองนี่ละ คือเวทีชีวิต ชีวิตของพ่อ ชีวิตของพวกเจ้าทุกๆคน มาอยู่หมองนี่ร่วมกันได้หลายคน มันอาจจะมีทุกข์ มันอาจจะมีสุข มันอาจจะมีผิดหวัง แล้ว มันอาจจะมีสมหวัง มันบ่เสมอไป พอนี่ บ่สามารถที่จะเสก ให้มึงลูกๆนี่ดังได้ดังได้ดังได้สมดังใจ พอนี่คันบอกมามันแค้น แค้นมันกับปัญหาตรงนี้ ปัญหาตรงที่ หมู่เฮาอยู่น้ำกันหลายคน หนึ่งละเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่มันอาจจะมีทุกข์มีสุขประปนกันไปสำหรับตัวพอนี่บ่เป็นว่าสิเสกให้ดังได้ในวินาทีนั้นเวลานั้น มันบ่เป็นอย่างสั้นโปรดเข้าใจตามๆกันว่าพอนี่ บ่เป็นว่าสิเสกให้ผู้ลูกดังได้ในมือนี้มืออื่น
แม่นอีหลีล่ะพอ เบิ่งแต่โลกาลังอีแน่ไปเฮ็ดทอดหนาเฮ็ดทอดดังเฮ็ดมาว่าสั่นกูจะว่าปูนโยดหนามันล่ะนะ
โอ้ย มาหัวเด้ออีตาเท่านะก็ได้ คอยเฮ็ดนามากคอยกะเข่งได้ยายบ่ได้เหี่ยวคือบุรคนนะจ๊ะเห็นบ่เข่งบ่เอ้ย
อันไม่ไงดอน เจ้าแล้วเบิ้งหนาไม่ไงโยโกะดูบาทนี่ บุ้ยมีหอดเข้าบ่
เต้าโกะเนาะ
ตานายแต่ว่าเจ้ากัสังเกตเนี่ยเบิ้งหนาเล่าดีๆเด้อ หนาเล่านั่นตึงอีหลีใด
ตึงมองใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยขันเจ้าบ่เทียว่าตึงเจ้าลองเอาค้อนไปทุบเบิ้งขันบ่แตกซะ
วัด หุบปากเนี่ยขอด หน้านี่เขาร้อยไหมนี่หน้าบนนี่ร้อยไหมแต่หน้าใต้นี่ไร้หมอยนะจ๊ะ
แม่เบิ่งแม่แม่อยากเห็น
ว้ายนี่กัน
โอ้ยเศร้าเนี่ยปอบทื่นมึงเอ้ย เดี๋ยวบางหนากลัวมันอยากสดน้ำห้อนเศร้าสักวันเศร้าสักวันเศร้าโสเหลกันสักวัน เออพ่อ
อยากสดน้ำมัน
ว่าแต่แม่นมือนี่นั่นเอิญซุ่มหมูผมมาเอ้ยอ้ายใส่ยิ่งมาร่วมกันอยู่หมองนี่แม่นพอมีเรื่องอีหยังสันเด้พ่อ
ลูกเอ้ย ทุกๆคน พวกเจ้าหรือว่าตัวพอมันก็เจอปัญหา เราบ่เคยบ่ฝัน ว่าเฮานี่จะเจอปัญหาแบบนี้ มันบ่แม่นแต่เฮา มันทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก พอโควิดเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบไป แล้วพ่อยังดีใจแล้วก็พ่อก็ยังภูมิใจ ภูมิใจที่ลูกๆนี่ ยังอยู่น้ำพ่อ ยังอยู่ในสายค่าบ้านของพ่อ แต่ลูกๆก็คงจะรู้กันอยู่ดอกว่า มันเห็นอย่างบ่ได้ สิไปลำไปลอกคือแต่ก่อนก่อนแต่ขีดแต่ก่อน มันก็ไปบ่ได้ เพราะว่าฝ่าบ่เปิด โควิดมาป่า พ่อนี่คิดแล้วคิดอีก พ่อก็นอน มือไก่หน้าปากมือนั้นมือนี้คิดแล้วคิดอีก หาทางสิแก้ไขปัญหาว่าลูกนี่จะได้มีเงินใส่ ลูกจะได้มีงานทำ คิดได้เมื่อเช้านี้ คิดว่า อยากจะพาลูกนี่ไล่สดกลุ่มปิด คือวงอื่นๆเขา
ไล่สดกลุ่มปิด พ่อ พวกหนูเห็นด้วยอยู่จ้าพ่อ วงอื่นน่ะเขาไล่สดแตกอยู่ตึมตึมอยู่พวกหนูก็อยากไล่คือกันจ้าไล่อยู่จ้าพ่อ
โอ้ยเอเล็ก เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับ
อ้าว
กระแสในโซเชียลเฮาก็บ่มี มันสิไปรอดติครับ มันสิบ่ทุกข์ไปนาติพ่อ
วงอื่นเขาก็เฮ็ดแตกอยู่
แม่นอยู่ครับ ขั้นเฮ็ดแล้วบ่มีคนซื้อบัตรเขามาเบิ่ง สิว่าเมื่อยถิ่มซื่อๆติ
เอ้าคือเอาว่าเขาหูแถส้มนาแลๆดิ
ไอ้มาก กับนกเกิดก็เว้าบ่ถือ วงเฮา ถ้าบ่มีคนดังมาซอย ไผสิมาซอยเฮาก็ต้องหาคนอื่นมาเพิ่มตัว
เอออีหลี
แม่นบ่เอื้อย
เศร้าก่อนลูกเศร้าก่อน ฟังเบาๆก่อน เดี๋ยวนี้ วงเฮา จะมีนักร้อง จากค่ายใหญ่ๆ มาเสริมทัพวงเฮาได้ลูก
เฮ้ย พ่อจ๋า เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายจ้ะพ่อ
ผู้ชายลูก
โอ้ยอีนี่ จะเป็นซิลีเส้นแลนครับเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่ซื่อๆเนี่ยเป็นหยังมึงน่ะ แล้วมึงบ่อยากสิฮู้ อยาก กูก็อยากคือกันเนาะ
บ่เป็นเขาเสียมาแล้วติลูก
ผู้ใด
มีผู้อยู่บ่น้อครับผมนี่
ผู้ใด
ปาด
เขามาบีเด้อหลาเด้อเขามาบีเด้อลูกเด้อ
โอ้โหสวัสดีครับ
ครับมาแล้วลูกมาแล้ว นี่แหละลูกผู้ที่มาเสริมทัพพวกเขา แม่สองคนนี่ละ ตีเช่นลงแล้วเพื่อนพงศกรตุลา
เสียงยังอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วทนบ่ได้
พรศักดิ์สาธิตโดยเฉพาะมนแคนไหมไทย
สิริพรน้องจินน้องตายได้ฟังยามใดใจมันขนองได้ฟังยามใดใจมันขนอง
จังมาพอจินนั้นเป็นลูกอีสานใจมันมาปวด
หมู่บ่สวนก็ยังลุกขึ้นฟ้อนขึ้นฟ้อนไอ้ขึ้นฟ้อนขึ้นฟ้อน
เกี่ยวย้อนก่อนใส่แขน
ลำเตยลำแพนลำเพลินผู้ไทย
ลำทุกสไตล์ใจจริงๆ
ลำ ซอยลำสิง แห้งมักลายสาวรุ่นใหม่คนหัวใจสตรี
แต่ลูกอีสานตัวจริงคือไอ้ไปสิงขนองละอาม
เสียงแคนยาวใจมันห่าวดองดอง
เต้นกันไงงองเสียงกองกระนำ
มาเสียงกองกระนำ
ซุปเปอร์สตาร์นาหาดหมอลำเป็นแฟนประจำสาวหมอลำยามบุญ
มามวนเด้อหนอมามวนน้ำกันเด้อหนอลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันจักหน่อยบ่สาวลุกมาเด้อหนอมายาวน้ำกันเด้อหนอเสียงลำเขาเอิ้นฟ้อนเซิร์ใส่กันจักคราว
จังเป็นคุณเอาให้มีบุญยำใดก็อันแน่
และแน่ไปจับจองอาหาร
นาหานนาหานนาหาน
ลอยฟ้อนก่อนหมู่เลย
ไปสิว่าเชยเชิญเลยบอกแค่
ขอเตยอีกแน่สิฟ้อนเซินจะคราว
เตยกับผู้สาวผมยาวชุดดำ
สิงขนองลำ
สีพาเซอ สีพา เซอ
สาวรุ่นใหม่เพิ่นหัวใจสตริง
แต่ลูกอีสานตัวจริงคือไอ้เป็นสิงขนองละอำ
เสียงแคนยาวใจมันห่าวดองดอง
เต้นกันไงงองจนเสียงกลองกระหน่ำ
ซุปเปอร์สตาร์อาหารหมอลำ
เป็นแฟนประจำสาวหมอลำยามบุญ
มามวนเด้อหนอมามวนน้ำกันเด้อหนอลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันจักหน่อยบ่สาว
ไม่ยาวเด้อน้องลุกไม่ยาวเด้อน้องเสียงลำเขาเอิญฟอดเซอร์ใส่กันจากคราว
กระจังแม่นพูนเอาหายมีบุญยามใดกระท้อเอินกันแน่
เสียละแน่ไปจับจองนาหันนาหันไม่นาหันนาหันลอยฟอดกอดหมดเลย
ว่าเฉยละฉันเลยบอกแค่
เตยแน่ฟอดเซอร์จากข่าว
เตยเชิญผู้สาวผมยาวชุดดำ
เสียงขนองลำสิพาเซอร์ สิพา เซอร์ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มานั่งนี่
ครับ สวัสดีครับพ่อ
ทั้งฝนตกมันเปียก
แม่
นั่งใกล้ๆพ่อก็ได้
แม่ไอ้ลำเพิ่น
โอ้ย จิกยิกจิกยิกดีดี เข้มเข้มเนี่ยไปทางน้ำมึงเดินที่สันดอน
แม่ ไอ้ลำเพิ่นเมืองหนูหนูเขินไหมแม่
โอ้ยมาเขี้ยวแท้ โอ้
พ่อก่อนลูกพ่อก่อน ฟังพ่อบอกก่อนเด้อ ตอนนี้คือ อันนี้คือตีชัยนรงค์ ครับ อันนี้คือลำพูนพงศกร ครับเป็นนักร้องจากค่ายใหญ่ ผู้สิมาเสริมทัพวงเฮา ผู้จะพาเฮานี่ออกไป ซื้อสายหูสายตามีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำในกลุ่มไล่สด เอาจังสี่พอสิแบ่งหน้าที่การงานต้อมเอ้ย โจอี แฟม นกเกอร์ นมบิน ติงลี่มากหมอลำผู้ไส้นี่ ให้พากันไปสอบลำ เด้อแล้วพากันไปเบิงฉากไปเฮ็ดฉากซอยกัน ส่วนหมอลำผู้ยิ่งก่อย เพี้ยวพราว เด้อนั่น สามสาวเผ่าเสน่ห์เนี่ยอ่อนชวลีอีนางเล็กในนางจูน ให้พวกเจ้านี่ไปเอาชุดอยู่ในห้อง เอามาสอบไว้เพื่อเตรียมไว้เด้อล่ะเด้อ
จ้า
แต่ว่าบักหลา
ครับพ่อ
ตีลำเพินเจ้าสองคนนี่ ให้ไปเอาชุด
ครับพ่อ
ชุดล่ำ
ครับ
แล้วไปหาสร้างซุ่มที่ตัดชุด
ครับพ่อ
อยู่ในห้องชุดเด้อล่ะเด้อ
ครับพ่อ
ครับพ่อมีหยังกะบอกลูกบอกเต่าเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เอา
สบายสบาย
กระสันก็เอาตามนี่แหละเนาะ
ครับผม
ต่างคนต่างแยกใหญ่ไปหาทำงานทำการเฮาบัดที่นี่ไป โอ้ย ดีใจหลายอยู่นำกันหลาย <laughs> เอา